ฉันอยากลองเป็นแม่สมัยสาวๆอู้
โอ้แม่สวยกว่า
เราเป็นคนเยอะเหมือนกันนะตอนสาวๆนะ ใส่ชุดตามแม่ชุดนี้ Lady Jackie ค่ะ ใครนะ สวัสดีค่ะ Lady Jackie ค่ะ วันนี้นะคะเรามาเปิดกันแบบว่าฉันอยากจะร้องไห้อีกแล้วเพราะว่า
หน้าฉันคือสดไม่ไหวผมคือเหนียวต้องการการสระการบำรุงนะคะ
และด้วยความที่ฉันกลับมาบ้านฉันก็แบบเออนุกอยากทำคอนเทนต์ก็เลยด้วยความที่เห็นแม่กำลังแบบรดน้ำต้นผักกูดอะไรฉันก็เลยนึกขึ้นมาได้เฉยๆเลยเธอว่าฉันอยากลองเป็นแม่สมัยสาวๆให้มาบัฟกันซะหน่อยสิระหว่างฉันกับแม่ตอนอายุเท่าฉันใครมันจะสวยกว่ากัน
แต่แม่จะทำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ต้องลุ้นอีกทีนึง
แน่นอนค่ะสิ่งที่ดิฉันกลับมาที่บ้านทุกครั้งและเห็นทุกครั้งนะคะ
คุณบุตรนะคะที่ทำการรดน้ำต้นไม้อย่างขยันขันแข็ง
อยากให้คุณบุตรช่วยเหลือนิดนึงค่ะพอดีคอนเทนต์ไม่พอค่ะวันนี้หนูอยากจะให้แม่อะประชันกับหนูหน่อยว่าระหว่างหนูตอนสาวๆกับแม่ตอนสาวๆใครสวยกว่ากัน
โอ้แม่สวยกว่า
แม่มั่นใจเหรอว่าตัวเองสวยกว่า ความมั่นนี้ให้เลยเต็มสิบ
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึง
ถ้าหนูอยากจะให้แม่เนี่ยนะเปิดอัลบั้มตอนแม่สาวๆเพื่อเป็นการ
การันตีทูการันเตอร์ความสวยนี้ได้จากคุณค่ะเนี่ย
โอเคค่ะทุกคนสรุปแล้วนะคะแม่ดิฉันนะคะก็ให้ความร่วมมืออย่างดีเยี่ยมที่สุดเลย
คือถามว่าคอนเทนต์นี้มีการคิดกันก่อนหรือไม่หรือ <laughs> ไม่มีเลยนะคะไม่มีอะไรเตรียมพร้อมใดๆทั้งสิ้นนะคะคิดได้ทำลายทุกคน
อะไรอ่ะ
นี่ค่ะนี่คือคุณบุตรตอนสาวนี่คือการแต่งหน้าทำผมของคุณบุตรเหรอคะสมัยนั้นนี่คือทาปากสีอะไรคะเนี่ย
สีกะปิ
ทานี่ทาตาสีอะไรคะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีสีตาเหรอคะแล้วเขียนคิ้วไหมคะ
ไม่เขียน
อ๋อจะบอกว่าสวยธรรมชาติโอ้ยนี่เธอเธอดูแฟชั่นแม่ฉันโอ้ยตายแล้วกี่ปีผ่านมาแล้วคะ
หกสิบแปดปี
โอ้โห สาวเปรี้ยวคนนี้คือใครใส่กระโปรงทรงสอบเหนือหัวเข่าเป็นเสื้อลายลายเหรอแม่เป็นคนชอบสร้อยคอเนาะสร้อยคอใหญ่ตุ้มหูอลังนะเราเป็นคนเยอะเหมือนกันนะตอนสาวๆนะดูแม่ฉันเล่นหน้าเล่นตาโอ๊ยทำหน้าเมื่อกี้ให้ดูดิ อืมเธอแม่ฉันบอกว่าไม่สั้นโอ้โห คุณบุตรคุณเป็นคนมีความแบบว่าอู้ ยกแข้งยกขาอันนี้คือตอนท้องแล้วใช่ไหม
ค่ะนี่ทอง
โอ้นี่คือท้องแล้วนี่คือมีฉันรูปนี้คือรูปคู่ วันนี้ขออภัยแทนไฟด้วยเพราะว่า
ขอขอบคุณ production ตามมีตามเกิดนะคะ ก็คือไฟตามหลอดไฟบ้าน
เดี๋ยวหนูอ่ะจะให้แม่เลือกมาหนึ่งลุคและให้แม่เนี่ยนะแต่งตัวให้หนูเป็นแบบสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแต่งหน้าให้หนูทำผมให้หนูเหมือนอยู่สมัยนั้นได้ปะ
แต่งหน้าไม่ได้อะเพราะไม่เคยแต่ง
ไม่เป็นไรเราก็บรรลุบเซ่ไป
บลูบเซ่ได้ไงไม่ได้แต่งหน้าทาลิปสติกอย่างเดียวใช่ไหม
อ่ะถ้าลิปสติกเฉยๆก็ได้ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดออกคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้ดิฉันและคุณบุตรในการทำคอนเทนต์ด้วย
A few moments later.
ในที่สุดเราก็ตัดสินใจได้แล้วค่ะว่าเราจะใส่ชุดตามแม่ชุดนี้น่ารัก รู้จักกันแล้วนะ ตามล่าหาคนคนนี้นะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
ปวดหูไหม แจ็ค ระหว่างที่แม่ดิฉันกำลังหาอยู่นะคะดิฉันก็
ขายตัวเองดีกว่า เพราะว่าช่วยอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะว่าคนไปแม่ก็จะบอกว่าฉัน
หาทำหายแม่ฉัน เจอตัวไหนคะเจอตัวไหนคะใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่าอุ๊ยกระดุมแดงกระดุมแดงแสลงใจใช่แม่ โอเคแม่ตอนนี้ชุดพร้อมแล้วรูปก็พร้อมแล้วสิ่งที่แม่ต้องทำตอนนี้คือแต่งหน้าให้ลูกก่อน
แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
ระหว่างที่แม่ดิฉันนะคะกำลังไปปิดน้ำบาดาลนะคะส่วนตัวดิฉันก็คือกำลังนั่งคิดอยู่ว่าจะทำยังไงให้ผมฉันมันเป็นอย่างนี้งงหุยทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่คือหนังสือที่แม่ฉันอ่านรักเธอสุดขอบฟ้าไปอีกตอนสาวๆดูนิตยสารญี่ปุ่นไปอีกโอ้เรียบร้อยดูสิเรียบร้อยเป็นไอดอลอ่ะแต่ตอนนี้จะต้องทำผมฉันให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะไม่เสร็จนะคะ
ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
ผมหนูอ่ะหนูทำเหมือนแม่ไม่ได้เป๊ะๆอ่ะอ่ะขอดูลิปสติกแม่หน่อยค่ะลิปสติกที่แม่ฉันจะนำเสนอในวันนี้โอ๊ยแดงสุดไม่เห็นจะก่ำม่วงตรงไหนเลย
ผสมไม่ใส่ผสม
แม่ใส่ผสมเหรอ แล้วมีสีผสมหรือเปล่า แล้วผสมกับอะไร
สีกะปิ
ชัวร์หรือเปล่าอันนี้ชัวร์หรือเปล่า
ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
ทำอะไรอีกนอกจากทาลิปน่ะ
หนีบขนตา
นี่ขนตา
ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า
ทุกคนเมื่อก่อนคือแบบคือแบบยิ่งใหญ่
แม่ฉันตั้งใจมากคลิปเนี้ยฉันให้คะแนนแม่ฉัน แม่ฉันตั้งใจหาของสุด
นี่ขนาดคือไม่มีการบอกล่วงหน้าเลยนะคะทุกคนเราไปลองชุดนี้กัน
ปวดหูไหม แจ็คกี้จ้า ชอบมะม่วงจ้า เป็นคนเชียงใหม่จ้า กุ๊กกรู
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า หนูหรือแม่ใครสวยกว่ากัน
ตัวหน้า
หนูเป็นลูกแม่หรือเปล่านี่เดี๋ยวไปถามแสนดีได้เลยหนูว่าหนูเหมือนแม่มากเลยอันเนี้ย เราไปถามความคิดเห็นของเพื่อนบ้านดีกว่าค่ะ ปี้เหมือนกันก็
ก็สวยนะคะ
เหมือนกันไหมคะ ขอความจริง
เธอก็ต้องผมขาวเหมือนแม่เธอมันถึงจะเหมือนอ๋อ
ก็คือเหมือนกัน
<laughs> เหมือนที่ไหน
เออ อาแสนดีค่ะแสนดีลองดูรูปนี้สิคะ แล้วแสนดีดูสิว่าพี่ชิคีนเหมือนในรูปนั้นหรือไม่ และพูดออกมาดังๆด้วยความมั่นใจค่ะ โอเคค่ะ
ฝากบอกคนด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แจ็คกี้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พี่แจ็คกี้ด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ สรุปคือฉันทำมาทั้งหมดคือไม่เหมือน เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามจนมาถึงตอนจบตอนอวสานตอนจะไม่มีวันต่อ เพราะว่าแต่งยังไงก็ไม่เหมือนแม่งองเอาอย่างนี้ใครมีความคิดเห็นว่าอย่างไร
พี่แจ็คกี้เหมือนอยู่ พี่แจ็คกี้มีจมูกที่เหมือนแม่ค่ะ มีหูที่เหมือนแม่ค่ะ มีตาที่เหมือนแม่ค่ะ
หรือมีอะไรที่เหมือนแม่บ้าง เขียนมาบอกใต้คอมเมนต์แล้วกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะทุกคน bye bye ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า